สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอสวัสดีท่านดรสมชายหัชรีละหาผู้บริหาร และสมาชิกจอยแอนด์คอยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉัน President ฉลองวิชัยสืบ ผู้ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันรู้จักธุรกิจอันยิ่งใหญ่นี้ คือ manager ไพบูลย์ทองศรีและ manager วรภาศรีภาสอนอยู่ภายใต้สายงาน ทีวีกรุ๊ปของแม่ใหญ่ของเรานะคะ คุณติ๊กวรการพิมพ์เลขาค่ะ และภายใต้สายงานท่านอนุรักษ์ชนวิสุทธ์และลาวัน และคุณลีลดาชนวิสุทธ์ค่ะ ดิฉันมีความรู้แค่ป สี่ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งอยากจะเรียนสูงสูงมีงานทำดีๆ แต่พ่อดิฉันบอกว่า ลูกผู้หญิงไม่ต้องเรียนมากหรอก เดี๋ยวมึงก็มีผัว แต่ถ้ามึงอยากสบาย มึงต้องหาผัวข้าราชการเท่านั้นนะ ค่ะ พอดิฉันได้อายุสิบหกปี ดิฉันได้ไปสมัครเป็นสาวโรงงานทอผ้า อยู่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มองหาผัวข้าราชการไปด้วย ได้มาคนหนึ่ง เป็นทหาร ตอนนั้นยศร้อยเอกค่ะ ดิฉันมีความคิดว่าชาตินี้สบายแล้วกู มีผัวปุ๊บ ได้เป็นคุณนายปั๊บ ทหารดีไหมคะ ดีค่ะ มีเกียรติ มียศ มีศักดิ์ศรี แต่ไม่มีเงินนะคะ มีแต่กู้ กู้แล้วก็กู้ค่ะ ค่ะ พอปีสี่สิบ โรงงานได้ปิดกิจการลงค่ะ ตอนนั้น ดิฉันเครียด นะคะ แล้วก็ปรึกษากับ สามีว่าจะทำอะไรกันดี เพราะลูกสาวดิฉันกำลังเรียนต่อเภสัชอยู่ที่กรุงเทพ ก็ปรึกษาไปปรึกษามาก็แนะนำให้ดิฉันเปิดร้านอาหารค่ะ เพราะจะได้ไม่ต้องออกจากบ้าน จะได้อยู่กับบ้าน อ่าก็เปิดร้านอาหารชื่อร้านข้าวซอยลำปางนะคะอ่าแต่ขายอยู่ที่พิษณุโลก ไม่ได้ขายอย่างเดียวค่ะ ขายทุกอย่างที่ใครเข้ามาในร้านขายหมดทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวซอยน้ำเงี้ยวน้ำยาน้ำพริก ข้าวมันไก่หมูแดงหมูกรอบขายทุกอย่างจริงๆ เป็นแม่ค้าดีไหมคะ ดีค่ะ ขายดีก็เหนื่อยตาย ขายไม่ดีก็เครียดตายค่ะ มันมีตายกับตายค่ะ ค่ะ ก็ใช้เวลาขายตรงนั้นอยู่เจ็ดปีค่ะ ถามว่ามันหลุดจนไหม ไม่หลุดค่ะ มันก็ยังมีหนี้อยู่เพราะค่าใช้จ่ายเราเยอะ ค่ะ ก็ ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ท่าน manager ไพบูลย์กับคุณพี่วรภามาชวน ทำธุรกิจ Joy and Coin นะคะถามว่าดิฉันตกลงปรงใจทำกับท่านเลยไหมไม่ใช่ค่ะมาชวนดิฉันหนึ่งปี เวียนกันมาชวนเดี๋ยวคุณพี่วรภามาชวนเดี๋ยว พันตรีไพบูลย์มาชวนเพราะดิฉันไม่ชอบอาชีพเครือข่ายไม่ชอบไปหาคนไม่แล้วก็ไม่เคยทำมาเลยในชีวิต นะคะไม่รู้จักไม่ไม่ชอบปฏิเสธมาตลอด ใช้เวลาปฏิเสธตรงนี้หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีเต็ม ตอนนั้นเข้ามาแนะนำเรื่องสมุนไพรจีนหยงเหิง กับ ธุรกิจ Joy and Coin บอกว่ายาดีแผนการตลาดดีจ่ายให้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเลยนะ ถามว่าดิฉันเชื่อไหมดิฉันไม่เชื่อค่ะเป็นคนเป็นคนไม่เชื่อคนอยู่แล้ว แต่หนึ่งปีที่เขาชวนความเกรงใจของคนไทยมีอยู่แล้วค่ะดิฉันก็สมัครด้วยความเกรงใจ ใช้เงินสี่ร้อยห้าสิบ ได้ยามาหนึ่งขวด แล้วก็ได้คู่มือแผนการตลาดมาสองเอ่อสองเล่มนะคะแต่วันตอนนั้นดิฉันก็ป่วย เป็นเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงต้องเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลบ่อยมากนะคะ ถามว่าร่างกายก็ไม่ดีขึ้นเมื่อได้ยามาหนึ่งขวดกับคู่มือของอ่าบริษัท Joy and Coin ก็เห็นรูปท่านประธานนะคะก็นั่งมองว่าผู้ชายคนนี้ทำไมหล่อมากขนาดนี้ ก็เรียกสามีมาดูบอกโอ้โหเจ้าของบริษัท โคตรหล่อเลยหล่อมากอะนะคะก็ประทับใจนะคะแบบ สายตาของท่านแบบเหมือนมีเมตตายังไงบอกไม่ถูกนะคะ ก็ได้ยามาขวดหนึ่งก็ตัดสินใจดื่มค่ะ ดื่มดื่มทั้งๆที่ไม่เชื่อแต่ก็ได้เสียดายอะค่ะก็ เสียไปตั้งสี่ร้อยห้าสิบสมัยก่อนก็แพงนะ อ่าก็เลยคนมามาชวนเนี่ยก็อธิบายได้แต่ว่ายาดีแต่ไม่อธิบายว่าช่วยโรคอะไร ก็ตอนนั้นเหมือนดิฉันจะเป็นวัยทองด้วยค่ะอ่าเหมือนแบบ เหมือนใจคอไม่ดีหงุดหงิดง่ายนะคะลูกค้ามาซื้อไม่ไม่พอใจดิฉันก็จะแสดงออกทางสีหน้าตานะคะ ก็เลยตัดสินใจดื่มยงเหิงค่ะ จากเมื่อก่อนไม่สวยเลยนะคะโทรมมาก แต่ท่านเชื่อไหมดิฉันดื่มยงเหิงไปขวดเล็กอะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะจากคนเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับกับนอนหลับแล้วก็ มีมี alert alert อะค่ะ แค่ขวดเดียวนะยังรู้สึกเลยอะ แล้วท่านไพตรีไพบูลย์บอกว่าเนี่ยป้ามอสถ้าจะดื่มให้ดีนะดื่มเป็นชุดเลยอ่าดิฉันก็เอาอ่ะไหนๆก็จะดื่มแล้วเนาะก็ดื่มไปหนึ่งชุดท่านเชื่อไหมคะความสาวดิฉันเนี่ยกลับมาเลย โอ้โหแบบดิฉันนี่ดีใจมากเลยจากก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะโอ้ดิฉันสามีบอกเฮ้ยยาดีมากเลยเธอกินไปเลยดูเธอสวยขึ้น นมต้มนี่ดีเลยอ่ะเออดิฉันก็อุ้ยยาอะไรมันดีขนาดนี้นะคะก็แนะนำคนในร้าน แถวบ้านแนะนำไปเรื่อยแล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะท่านเอ่อ เขามีประชุมที่พิษณุโลก คุณพี่วรภาก็บอกเนี่ยไอ้มอสลองไปฟังดูสิ เผื่อมันจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้ ดิฉันก็เอาวะ ก็เบื่ออาชีพแม่ค้าอยู่แล้วตอนนั้นนะคะเบื่อมากเพราะมันเหนื่อยขายดีก็เหนื่อยตายขายไม่ดีก็โคตรเครียดนะคะสามีบางวันก็ช่วยดีดีบางวันมันก็ทิ้งตะเหล่าโอตะหลิวกะกระทะกระจายมันไปแล้วเปิดตูดไปดิฉันก็เครียดนะคะตอนนั้น ก็ไปฟังค่ะปิดร้านไปฟังก็เจอท่านอนุรักษ์ค่ะชนวิสุทธ์นะคะบรรยายแผนเมียบรรยายยาเออเมียก็สวยผัวก็หล่อแต่ต้องดูตอนยิ้มถึงจะเห็นนะคะก็แบบผิวสวยมากค่ะดำสนิท ดิฉันก็โอ้โหผู้ชายอะไรคนนี้มันมันได้ใจจริงๆค่ะใส่ทองใหญ่มากค่ะเส้นใหญ่ๆนะคะใส่แหวนเพชร ดิฉันก็มีความคิดว่ามันใส่ของปลอมหรือของเก๊นะมันใหญ่ผิดหูผิดตาแบบใหญ่แบบมันทำไม่ธรรมดานะก็คิดอย่างนั้นแต่เขาบรรยายแผนให้ฟังว่า ธุรกิจเนี้ยถ้าขยันนะ วันละพันเนี่ย หาไม่ยากจากจอยแอนด์คอย แล้ววันละหมื่นห้าไม่ใช่เรื่องยาก ดิฉันก็นั่งฟังแล้วก็นั่งมองผู้ชายที่บรรยายก็คือท่านอนุรักษ์ ถ้ามันได้อย่างนั้นจริงๆนะ ก็ดีสิ ดีใจมากสิก็กลับมาบ้านท่านเชื่อไหมดิฉันตื่นเต้นกับรายได้ที่เขาบรรยายดิฉันเข้ามาถึงฉันบอกพันเอกวิรุณฉันจะรวยแล้วนะ เขาพูดยังไงรู้ไหมคะ มึงบ้าเนี่ย คือคนที่เราไปฟังเองอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วมันได้จริงๆนี่มันรวยเลยนะ แต่คนไม่ได้ฟังอ่ะมันก็ห้ามมันก็ด่าก็ว่าแต่เราไม่สนใจไง ถ้ามันดีในเมื่อยาก็ดีแผนการตลาดก็ดี สินค้ามันดีทุกอย่างเนี่ยเราน่าสนใจนะดิฉันก็เริ่มค่ะเริ่มบอกผู้คนที่มาอยู่อ่ามามากินข้าวซอยน้ำเงี้ยวก็บอกทุกวันค่ะเปิด เปิดซีดีหมอในรัฐไว้หน้าแล้วก็ไม่ให้เมื่อก่อนนี้จะเปิดเพลงตอนหลังก็จะให้ฟังแต่เรื่องสุขภาพ บางคนเข้ามาป้าผมไม่อยากฟังเอามึงฟังไปเถอะเผื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องป่วยก็ได้แล้ว ไอ้ไอ้ฟังเพลงอะไปฟังที่อื่นแต่มาดูตรงนี้ก่อนค่ะดิฉันก็เริ่มชวนลูกค้าในร้านนะคะเขาก็ถามว่ายาอะไรมันเป็นยังไงดิฉันไม่เป็นตาขายของเลยท่านเชื่อไหม มือก็สับไก่เพราะขายข้าวมันไก่ สับไก่ปากก็พูดเรื่องจอยแอนคอย บางวันสั่งข้าวซอยไก่ได้แต่น้ำกับเส้นไก่ลืมตัก อ๋อดิฉันก็แบบถ้าขนาดนี้มันไม่ไหวนะ ถ้าถ้ามันอยากสำเร็จอะ ขนาดเราทำแค่ครึ่งวันอะเรายังมีรายได้วันละพันวันละพันสองพันสามพันห้าพันโอ้ถ้ามันทำทั้งวันออกทุกวันมันไม่รวยเหรอนะดิฉันก็ เลยตัดสินใจค่ะให้พันเอกวิรุณไปเขียนป้ายไว้หน้าบ้าน ว่าขอปิดร้านเฉพาะหน้าฝน ลุยเลยค่ะออกลุยค่ะเริ่มมีรายได้โอ้ตื่นเต้น ไอ้สามีก็บ่นเพราะว่าต้องออกทุกวันไงไม่ได้อยู่บ้าน เออก็แบบมีอาการแบบนิดหน่อยอะค่ะสำหรับเราคู่นี้นะคะเพราะวัยต่างกันนะเขาก็ว่าออกไปไปหากิ๊กดิฉันบอกเรื่องกิ๊กไม่ใช่ปัญหาแต่ฉันอยากได้ตังค์ ฉันก็ออกทุกวันค่ะเริ่มมีรายได้ก็ให้เขาไปเขียนป้ายนะคะหน้าบ้านว่าขอปิดร้านเฉพาะหน้าหนาว เพราะว่าไม่มั่นใจค่ะว่าตัวเองจะทำได้ไหมเพราะก็ไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้ นะ พอทำมีรายได้ก็เริ่มตัดสินใจเลยค่ะบอกกับพันเอกวิรุณว่าคุณไปเขียนป้ายให้ฉันหน่อย แล้วเขาบอกว่าเขียนยังไงอะเลิกแล้วค่ะ ดิฉันเลิกอาชีพแม่ค้าแล้วค่ะนะคะ ออกลุยค่ะออกลุยทุกวันออกแบบ แบบมวยวัดอะคุณเห็นไหมต่อยแบบสเปะซับปะเหมือนแบบตื่นเต้นอยู่คนเดียวพอไปโดนปฏิเสธ เริ่มเครียดค่ะ เริ่มแบบจะไปไหวไหมเนี่ย เริ่มแบบคนเราอ่ะเพราะหนึ่งเราไม่ได้เรียนรู้จริงจังเราไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ว่าเราจะทำยังไงที่ไปต่อได้นะคะดิฉันหยุดเลยหยุดอยู่สามเดือนนะ คือไม่เอาแล้วอะคือคงไปไม่ได้มันไม่เหมาะกับฉันแล้วตอนนั้นเออฉันแบบไปไหนเพื่อนฝูงก็ว่าอีนักธุรกิจใหญ่อีอีหยงเหิงแบบวงแตกอะเห็นฉันก็วงแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เเหมือนเหมือนฟ้ามีตาหรือยังมีบุญอยู่ไม่รู้ค่ะท่านประธานเปิดคอร์สอยู่คอร์สหนึ่ง กินหรูอยู่สบาย ซ้ายสามขวาสาม ท่านอนุรักษ์มาหาดิฉันที่บ้าน ป้ามอสไหนๆก็จะเลิก ก่อนจะเลิก ไปไปอีกสักครั้งไหมก็มาชวนนะคะดิฉันก็เอ๊ะจะไปดีไม่ไปแต่ก็เออไหนๆก็จะเลิกแล้วเนาะขอไปดูหน้าท่านประธานหล่อๆตัวเป็นๆสักหน่อยเลิกแล้วก็ไม่เสียดายก็ไป แต่ท่านเชื่อไหมมือถือก็ไม่มี โทรศัพท์ดีๆก็ไม่มีแล้วป สี่ อย่างฉันนะจะฟังอะไรรู้เรื่องไหมแต่ขอให้ได้ไปตอนนั้นนะคะก็ ไปที่พัทยาค่ะ ไปฟังท่านประธาน ท่านประธานพูดมาคำเดียวอะ บอกว่าในเมื่อคุณทำงานไม่เป็นอ่ะ คุณก็ใช้ผมทำงานแทนคุณสิ ดิฉันคิดเลย จะทำยังไงดีนะ จะเอาผู้ชายคนนี้ไปช่วยใช่ไหมฮะท่านก็บอกว่าแล้วสมาชิกก็เยอะขนาดนี้ ตายแน่ท่านก็คงไม่เหลือแต่กระดูกแน่ก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่ท่านก็พูดว่าเนี่ย เครื่องมือของบริษัทมีมากมาย คุณไม่ต้องคิดอะไรมากแค่คุณเอาเทคโนโลยีของบริษัทเนี่ยไปใช้ ให้ผมทำงานแทนคุณ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากไหนๆก็เข้ามาแล้วอย่างเงี้ยเขาพูดเหมือนนั่งในหัวใจดิฉันเลยนะคะตอนนั้นบอกว่า ไม่มีอะไรดีเท่าจอยแอนด์คอยอีกแล้ว แล้วดิฉันจะกลับไปขายของเหรอฉันต้องหน้ามัน แบบหัวกระเซาะกระเซิงแน่เลยนะคะก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้านก็ให้ลูกสาวเนี่ยค่ะพาไปถอย iPad มาเครื่องหนึ่งตอนนั้นนะคะราคาสองหมื่นกว่าบาท ดิฉันทุกอย่างทำอะไรก็ต้องลงทุนค้าขายอะแม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยวเรายังต้องลงทุนเลยนี่เราจะทำทุกธุรกิจร้อยล้านอะ เราลงทุนกับ iPad ไม่ได้หรอ ดิฉันก็ถอยเลยค่ะแต่ลูกสาวบอกงูแม่แม่จะทำได้เหรอ แม่ป สี่ นะ A B C D แม่ก็ยังไม่รู้ว่าอีตัวไหนเป็น A อีไหนเป็น B ดิฉันบอก คนเรามาเรียนรู้ได้ ขอให้มีเครื่องมือก่อนเหมือนเราขับรถอะถ้ารถเราเองมันจะพังก็ช่างหัวมันก็คิดอย่างนั้นนะคะลูกสาวก็พาไปซื้อ iPad นะคะก็ให้ ท่าน อนุรักษ์เนี่ยค่ะ President อนุรักษ์นะคะเอาข้อมูลทุกอย่างเลยใส่ไปใน iPad นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าคำว่าโอกาสท่านประธานจะทำให้เราทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย นะคะพอดิฉันได้เครื่องมือ เริ่มมั่นใจค่ะเขาบอกว่าการจะทำอะไรมันต้องรู้จริง รู้ให้แน่อธิบายให้ได้ทุกอย่างมันต้องเดินต่อได้ ดิฉันก็เริ่มออกจากบ้านเลยค่ะก็ถามท่านประธานนะคะพูดคนเดียวค่ะ ท่านประธานคะ เช้านี้พร้อมไปด้วยกันไหม ท่านก็บอกว่าโอเคไปด้วยกันลุยค่ะดิฉันก็ลุยเลยค่ะลุยเจอใครเจอผู้คนดิฉันเนี่ยตรงไหนคนเยอะดิฉันจะไปนั่งเนี่ยออกจากบ้านก็ต้องแต่งตัวให้สวยพันเอกวิรุณบอกไปแล้วอีธุรกิจพันล้านดิฉันไม่สนใจค่ะผัว หาเมื่อไหร่ก็ได้แต่เงินมันหายาก ใช่ไหมดิฉันก็ออกเลยค่ะออกทุกวันเจอผู้คน แนะนำเรื่อง Joy and Coin แนะนำทุกอย่างในบริในบริษัท Joy and Coin สินค้าทุกอย่างดิฉันอธิบาย ทุกคนเริ่มฟังคำว่าโอกาส ทุกคนอยากได้โอกาสทั้งนั้นแต่ไม่มีใครไปอธิบายให้เขา บางวันนะท่านประธานอธิบายจนคอแหกคอแห้ง ปิดโกได้ตั้งสิบกว่าโกทุกวันน่ะท่านคิดดูดิว่าป สี่ อย่างฉันน่ะยังทำได้อ่ะหลายๆคนไม่กล้าไม่กล้าเรียนรู้ไม่กล้าลงมือทำแล้วเมื่อไหร่ท่านจะสำเร็จอ่ะ ฉันออกทำงานต่อเนื่องไม่สนใจผู้หญิงตัวคนเดียว มืดค่ำดึกดื่นดิฉันไม่รู้ดิฉันรู้แต่ว่าฉันทำได้ ฉันสนุก มีความสุขเงี้ยฉันก็ลุยค่ะ เชื่อไหมว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลี รัสเซีย โปต่างๆดิฉันติดทริปทุกทริปกับบริษัท Joy and Coin ถ้าดิฉันยังเป็นแม่ค้าอยู่ท่านคิดดูดิว่าดิฉันจะได้ขึ้นเครื่องบินไหมอะ ไม่มีหรอกค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะลองเข้ามาดูแล้วตอนนี้ดิฉันเข้าระบบ เจ ซี Matrix เห็นไหมคะ Matrix ค่ะ Matrix นะภาษาอังกฤษนะท่านประธานบอกคนเราอะต้องเป็นคนนำสมัยนะคะอย่าเป็นคนล้าสมัยนะคะท่านประธานสอนดิฉันทุกอย่าง ได้แม่ทีมดีค่ะก็ได้ แม่ติ๊กวรการพิมพ์เลขานะคะไม่ว่าจะเป็นชายรุตนะคะกับคุณอีฟไม่ว่ามาพี่โรคดิฉันดีใจที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ท่านบรรเจิดแก้วสมวงมาเนี่ยดิฉันดูแลอย่างกับไข่ในหินนะคะไม่ให้อดให้อยาก เรารักกันเราเป็นพี่น้องกันไม่ว่าภาคไหนไหนเราเป็นคนเจซีเหมือนกันเราต้องรักกันสามัคคีกันช่วยเหลือระบบ Joy and Coin ให้ยิ่งใหญ่ดิฉันบอกเลยว่าทุกวันนี้ดิฉันทำงานง่ายมากเพราะท่านประธานเมตตาดิฉันมาสร้างห้างให้โอ้โห สุดยอดอะเช้ามาดิฉันก็ออกแต่งตัวไปที่ห้างพันเอกวิรุณบอกเธอจะไปไหนตั้งแต่เช้าแต่มืดจะไปดูธุรกิจหน่อยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงยอดขายเป็นยังไงเห็นไหม ทุกอย่างเราเป็นเจ้าของหมดเลยปีชาติประธานยังไม่เคยมาเลยก็ดิฉันก็ต้องไปดูแลนะคะไปช่วยผู้จัดการโน่นไปเลี้ยงพนักงานมั่งอะไรมั่งนั่นคือความสุข คนเราอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง อย่าคิดว่าตัวเองแน่ ต้องฟังท่านประธานเดินตามระบบท่านประธานนะคะคนป สี่ อย่างป้ามอสทำได้ ตอนนี้อายุหกสิบค่ะยังดูดีไหมคะหกสิบสี่แล้วนะได้เงินคนแก่ด้วยเห็นไหมคะแล้วตอนนี้นะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆกับที่ทำจอยแอนด์คอยแล้วมีการเรียนท่านประธานยังจ่ายเงินจ้างเราไปเรียนอีกอะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งซ้ายสองขวาสองบางเดือนดิฉันได้ตั้งสี่หมื่นจากการจับฉลากอะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะดิฉันอยากบอกทุกคนที่อยู่ณที่นี้แล้วที่ยังไม่ได้รับโอกาสหรือคิดว่าฉันจะทำได้ไหมคุณย้อนกลับมาดูฉันค่ะป สี่ ค่ะป สี่ ยังทำได้เลย นอกจากคุณไม่เปิดใจไม่เปิดตาไม่มองว่า Joy and Coin คืออะไร Joy and Coin ดิฉันบอกเลยว่าจะอยู่ทนอยู่นาน ต้องมีบุญเท่านั้นนะ ถ้าหมดบุญหมดวาสนาเอาช้างมาฉุดมันก็ไป ดิฉันมองแล้วบางคนนะมีรายได้เยอะแยะแต่ก็จากท่านประธานไปเพราะท่านประธานมีบุญค่ะ คนมีบุญเท่านั้นถึงจะรักกันกอดกันอยู่ด้วยกัน เห็น เจ ซี เห็นท่านประธานเป็นพ่อคนที่สองเลยนะคะดิฉันบอกเลยว่าท่านประธานเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอ่ะ ทุกคนถ้าศรัทธา รัก แล้วเชื่อมั่นนะคะทุกคนทำได้ค่ะดิฉันนี่บอกเลยว่าไม่ขายปุ๋ยหนัก เด็กตัวคนตัวเล็กๆไปแบกปุ๋ยแต่เมื่อถึงเวลาณวันนี้เราก็ต้องทำท่านเชื่อไหม ช่วงวิกฤต โควิดแรก ดิฉันไปเลี้ยงหลาน แต่ดิฉันในใจเนี่ยรักเจซีฉันทำงานใน ยุคโควิดอ่ะท่านคิดดูสิ ดิฉันขึ้นตำแหน่ง president เลยนะ เห็นไหมป สี่ แล้วก่อนจะขึ้น president มันขึ้นมากี่ตำแหน่งอะไม่ว่า manager director อ่ะ แล้วโควิดสอง ได้ manager twin นะ อ่ะแล้วโควิดสามเหลืออีกสิบกว่าโกขึ้น director รหัสที่สองอ่ะอ่ะ แล้วจะขึ้น manager รหัสที่แปดอ่ะป สี่ค่ะ ทำไมทำได้อ่ะมันอยู่ที่คุณอยู่ที่ใจคุณอยู่ที่สมองคุณว่าคุณจะเดินต่อไหมคุณจะอยู่กับจอยแอนคอยแบบไหนนะคะ คนภาคใต้มาดิฉันโคตรดีใจเลยเพราะหนึ่งเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันดิฉันชอบเติมพลังนะมีงานอย่างเงี้ยดิฉันพาคนเข้าไปฟังคนค่ะฟังคนที่เขาประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ยังไง เราก็ทำได้นะคะอยากบอกทุกคนนะคะ นาทีนี้ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยคน ท่านจะรับโอกาสจากจอยแอนคอยหรือไม่ แต่ตัวดิฉันบอกเลยว่า ชาติหน้ามีจริงนะคะ ขอให้อยู่ในบริษัทจอยแอนคอยทุกชาติทุกชาติค่ะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ขอ president เป็นผัวสักคนนะ นับตอนนี้นะพันเอกวิรุณฟังทางหลังแล้วมันก็บอกบ้าจริงๆค่ะดิฉันอธิษฐานอย่างนั้นจริงๆนะถึงจะดำจะเตี้ยจะต่ำขอให้เป็น president ที่รัก เจ ซี จริงๆดิฉันจะเอาทำผัวค่ะตอนนั้นนะคะคิดอย่างเดียวค่ะ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนทำเจซีไม่ได้จงอายลิงสวัสดีค่ะ